สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้ว คำเตือนนะคะทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอนะสูตรคำนวณนะคะ ประกอบการพิจารณานะคะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม มา แก้วอยากบอกลาวพัฒนามากๆเลย ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ ไม่รู้นะทุกคน แก้วก็อาจารย์เดานะหนูแก้วบอกเลยว่าเป็นอาจารย์เดานะ เข้าใจคำว่าอาจารย์เดาไหมคะ เดาไปเรื่อยนะ อ่ะ นี่รอบที่ผ่านมาได้ฟัน2นะทุกคน นี่ได้42นะ เราเจาะ25มา42เป็นตะนาย ปวดหัวนำได้842อยู่ให้1 4 1 2 4มา842โอ้ย <laughs> อะไรวะ มา รอบต่อไปเลยนะคะ มา รอบนี้นะไป หนูเขียนตารางทำไม ที่จริงไม่ต้องมีตารางก็ได้นะ ไป8กับ2ค่ะ นี่ ไม่ได้เขียนตารางทำไม งงมากแม่ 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 สูตรนี้ยังไม่หลุดนะ ถ้าใครไม่มั่นใจนะ ไปย้อนดูคลิปได้นะ เราลงให้ตลอดสูตรเนี้ย ไป3ตัวอะไรดีสักคน328ค่ะ แล้วก็อะไรวะ809หรือจะไป209เหรอ นี่209อยู่ตรงนี้ค่ะ อะไรอ่ะ 65เหรอ นี่ทุกคนแป๊บนึงจะให้87จ้ะ2528 8228นั่นแหละ <laughs> นี่ค่ะทุกคน เท่านี้เท่านี้เท่านี้642เหรอ3เบิ้ลอะไรดีล่ะทุกคน
นั่นกี่บาทมาม่าเหลืองเหลือง
เออไม่ใช่ดิมั่วละมั่ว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 นี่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 ขีดมั่วไปหมดเลยนี่ทุกคนนี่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  เจ๊ ขอโทษเลยนะ เอา อ่ะ ไม่มั่วแล้ว ทุกคนหนูว่า จริงอันนี้ด้วยเนี่ย นะคะนะคะนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะ สาวลาวของเราเนาะ อาจารย์ดาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขอให้โชคดีนะทุกคนนะพี่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับ ประมาณนี้แหละ ก็ แต่สูตรนี้ยังไม่หลุดนะ มาได้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคนหนูไม่ได้ทำสถิติกันแต่ว่า เราเข้าใจมาลูด มาลูดมั่งมาเจาะมั่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนะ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  นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็น ในลักษณะแบบไหนนะคะสำหรับ สาวลาวเนาะพรุ่งนี้วัน อะไรวะ วันศุกร์นะคะ เด่น2กับ5จ้ะทุกคน นี่นะคะทุกคนอ่ะ ชอบตามนะทุกคนไม่ชอบผ่านนะถ้าไม่ชอบที่เราแบบเจาะให้ทุกคนก็ไป8 8กับอะไร2กับอะไรอะไรเงี้ยค่ะทุกคนนะทุกคนนะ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  ประมาณนี้แหละค่ะขอให้โชคดีนะคะ